เขาบอกว่าอาจารย์คะรบกวนสรุปให้ฟังอีกสักนิดนึงค่ะ ที่เป็นรายได้สี่สิบวงเล็บแปดกิจการร้านประเภทไหนบ้างที่หักค่าใช้จ่ายตามจริงและหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาเช่นปิดร้านค้าขายสังฆ
อ่ะเอาทีละทีละอันนะ
เอ้ยเปิด
ทีละอาชีพเลย
เปิดร้านเปิดร้านไม่ใช่ปิดค่ะคุณตั๊ก
เออเปิดเปิดร้านขายสังฆทานเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างเปิดร้าน
เดี๋ยวเอาเอาใจเอาใจทีละ
ทีละอันเลยที
อ๋อ
อัน
ละอัน
ทีละอันโอเคครับ
อ่ะพูดดิทีละอันเปิดร้านขายสังฆทานถูกไหมก็ข้อยี่สิบเจ็ด
เปิดร้านขายสังฆทานนะคือการขายของเป็นสี่สิบวงเล็บแปดข้อยี่สิบเจ็ดค่ะหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาก็ได้ถ้าเหมาเหมา
อืม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหักตามจริงก็ได้คือเก็บบิลจริงมาหักค่ะ
อ่ะต่อไปอะไรอีกอะ
เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ขายวัสดุก่อสร้างก็เหมือนสังฆทานค่ะ
เปิดร้านกาแฟครับ
เปิดร้านกาแฟเป็นสี่สิบวงเล็บแปดข้อ
อาหารน่ะภัตตาคารน่ะ
เอ่อข้อเก้าค่ะข้อเก้าหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะหักค่าใช้จ่ายตามจริงก็ได้ค่ะ
อืม
เปิดร้านขายข้าว
ขายข้าวก็เหมือนสี่สิบวงเล็บแปดข้อเก้าค่ะ
แล้วเขาก็ทิ้งคำถามไว้ว่าต้องหักค่าใช้จ่ายแบบไหนคะ
ก็ทั้งจริงและเหมาอ่ะ
อ่ะโอเคตอบ ค่ะตอบไปแล้วเนาะ
อ่ะมีอีกไหม
มีอีกไหมคะ
ต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหมคะ
อ่ะทำค่ะบัญชีรายรับรายจ่ายเดี๋ยวพาทำนะคะว่าทำยังไงนะคะแล้วก็เอ่อ
หมดยัง
เงินได้พึงประเมินประเภทที่เท่าไหร่บ้างถึงจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายเดี๋ยวเราสรุปในอนาคตให้ค่ะ